สวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะเมื่อเช้ายุทธได้อ่านไลน์ของคุณนิดนะครับคุณนิดก็มีทักเข้ามานะครับคือตอนเนี้ยนะครับคุณนิดอ่ะก็เหมือน เพื่อนๆนะครับทั่วๆไปนะครับที่ เพิ่งเข้ามาเจอพวกเนี้ยนะครับแล้วมีการประจานเนี่ยแล้วรู้สึกว่า โอ้โหมันท้อกับชีวิตนะครับมันจิตตกในช่วงแรกนะครับ พี่บอกเลยนะครับน้อง อย่าอ่านไลน์บล็อกให้หมดนะครับข้อความทุกอย่างเนี่ยบล็อกให้หมดลบให้หมดนะครับอย่าไปอ่านมัน คือจะบอกให้รู้ว่า มันทักมาทางไหนอ่ะ ปิดทุกช่องทางนะครับยิ่งเราไปรับไปเสพสิ่งไอ้พวกนี้นะครับเราก็จะเครียดเข้าใจอยู่ว่าเราเป็นหนี้นะครับแต่ว่าเราเนี่ย จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว จ่ายไปเยอะแล้วผมเข้าใจนะครับแล้วจะมาตัดสินใจทำร้ายตัวเอง จะคิดแบบ นะจะสละชีวิตตัวเองจะนู่นจะนี่ไม่ต้องครับ ชีวิตเรามีค่ามากกว่าไอ้พวกนี้ นะพวกมิจฉาชีพอีกนะครับ จะบอกว่า ไอ้เรื่องการประจานเนี่ยมันทำแน่นะครับ ต้องบอกก่อนว่า น้องเขาเนี่ยมีสินเชื่อฉับไว KK มงคลเงินเต็มเป๋านะครับแล้วก็ King Credit นะครับ การประจานเนี่ยอ่ะนะครับน่าจะเป็นพวกเงินเต็มเป๋ากับ King Credit นะให้เปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับมากกว่าพวกฉับไว KK มงคลนะครับเพราะว่า เข้าใจอยู่ว่าไอ้ฉับไว KK มงคลเนี่ยช่วงหลังอาจจะเริ่มมีการประจานบ้างแล้วนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือพวกเงินเต็มเป๋าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ คือไอ้การประจานเนี่ยทุกๆคนนะครับ มีสิทธิ์ได้เจอนะฮะประมาณ 60% ขึ้นนะครับบางท่านก็ไม่เจอการประจานนะครับการประจานเนี่ยจะเอารูปภาพเราไปตัดต่อนะครับเห็นน้องเขาเครียดเกี่ยวกับ เขาเอารูปภาพหนูอะที่หนูเนี่ยถือบัตรประชาชนเนี่ยอย่างเงี้ย ส่งให้เพื่อนๆดูหนูจะตอบเขาว่าไงดีนะครับ เอาจริงๆนะถ้าเป็นพี่นะครับพี่จะบอกว่า เข้าใจอยู่นะครับในเรื่องของการกู้เนี่ยเราอย่าไปอับอายเลยนะครับการกู้สินเชื่อเนี่ยทุกวันนี้ไม่ต้องอับอายกันเลยเราบอกเลยเราไปกู้สินเชื่อจริงแต่ว่าเราคิดว่าเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายอ่ะ มันมีโฆษณา นะครับเราคิดว่ามันน่าเชื่อถือ นะฮะเราเลยทำตามขั้นตอนนะครับแต่ทีเนี้ย พอทำไปแล้วกู้ไปแล้วเนี่ย เพิ่งมารู้ว่ามันเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพแล้วบอกเพื่อนไปเลยเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นเถื่อนดอกเบี้ยสูงเนี่ยแล้วเพิ่งรู้ด้วยเนี่ยว่ามันแฮ็กเบอร์มือถือเราได้ มันสามารถโอ้โหเอารูปภาพไปประจานมันผิดพรบคอม ตอนนี้หนูไปแจ้งความหรือยัง ไปแจ้งความก่อนนะครับไอ้เรื่องการประจงประจานเนี่ยมันผิดพรบคอมอยู่แล้วนะครับไปแจ้งความก่อนไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะฮะไอ้เรื่องแรงๆเนี่ยมันจะได้เบาลงเบาลงในที่นี้หมายถึงคนรอบข้างของหนูตอนนี้หนูเครียดเรื่องคนรอบข้างที่สุดนะครับ ที่ส่งรูปมาให้พี่แบบเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหประจานทั้งเพื่อนฝูงหนูเต็มไปหมดเลยพี่ทักหาเพื่อนไปหมดเลยเครียดจัดเลย อย่าทำร้ายตัวเอง ไอ้พวกนั้นอะบล็อกมันให้หมดก่อนนะครับไม่ต้องติดต่อสื่อสารกับมันเลย และที่โทรมาเนี่ยโหลดวูคอยังโหลดวูคอไว้นะครับมันช่วยเราได้ประมาณ 70-80% นะครับในการสกรีนเบอร์พวกมิจฉาชีพพวกโจรอะไรต่างๆได้ อย่างน้อยๆอย่ารับสาย นะครับไม่ต้องรับสายเบอร์แปลกไม่ต้องรับเลยตอนนี้ไม่ต้องรับเลย นะฮะไม่ต้องรับเลยเป็นเบอร์พวกเพื่อนเรารับไปก่อนนะครับพูดคุยอธิบายเขาก่อน เพราะว่าตอนนี้มันคงยำใหญ่อะในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกก็จะจิตตกกันแบบนี้ทุกคนนะฮะ นั่นแหละไปแจ้งความก่อน ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าหนูเนี่ย หลงเข้าไปกู้เป็นสินเชื่อเถื่อนโดนแฮ็กข้อมูลมือถือโทรหาบุคคลอื่นไปทั่วมีการประจานไปทั่วซึ่ง หนูเนี่ยก็จ่ายไปเยอะแล้วแทบจะทบต้นทบดอกด้วยซ้ำแต่มันก็ไม่จบ ดอกเบี้ยสูงนะฮะเกินอัตราของทางกฎหมายอยู่แล้วอะ ไอ้ดอกเบี้ยพวกนี้มัน 40% ขึ้นนะครับให้จ่ายภายใน1อาทิตย์ด้วย นะฮะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันก่อนนะครับเอาใบพวกนี้ ไปโพสต์ก็ได้ไปให้เพื่อนดูก็ได้ อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะได้เบาลง นะความเครียดก็เบาลงด้วย ทำก่อนโหถ้าพี่พิมพ์หาหนูนะ คงทั้งวันคงไม่จบอะนะครับก็ดูคลิปพี่ไปแล้วกันนะครับทำตามที่พี่บอกก่อนในเบื้องต้นนะครับ ไอ้เรื่องกังวลเรื่องเครียดว่าเพื่อนจะโกรธจะเคืองอะตอนเนี้ย พักไว้ก่อนเอาทำตามที่พี่บอกก่อนนะครับให้สภาพจิตใจตัวเองดีขึ้นก่อน อย่าไปหดหู่อย่าไปท้อดิแล้วทำไงแล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น ไอ้พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันชอบนะ มันชอบนะไอ้พวกจิตตกแบบเนี้ยอย่าให้มันได้ใจดิครับ บิดให้หมดบล็อกให้หมดนะที่หนูทักมาเนี่ยเอาตามนี้ก่อนเชื่อพี่